คุณผู้ชมครับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอทก็แสดงความวิตกกังวลนะครับถึงกรณีเรื่องของการค้าบริเวณชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาว่าหลังจากที่เกิดเหตุปะทะระหว่างกันนะครับก็อาจจะทำให้ตัวเลขนั้นอาจจะลดลงไปติดลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ
แลคตาซอย สูตรไม่เติมน้ำตาลทราย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ประโยชน์เต็มๆ อร่อยเกินต้าน
คุณเกรียงไกร เธียรนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอทเปิดเผยถึงสถานการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่กลับมาปะทุกันอีกครั้งหนึ่งนะครับบอกเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นนอกจากจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนแล้วยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจชายแดนและการใช้ชีวิตของคนในพื้นที่อย่างหนักครับ ทีนี้สถานการณ์ความขัดแย้งนี้ส่งผลกระทบต่อเรื่องที่สหรัฐอเมริกาเคยใช้เป็นเงื่อนไขผูกติดเอาไว้ซึ่งในปัจจุบันสหรัฐอเมริกาโดย ยู เอส ที อาร์ ได้มีจดหมายอย่างเป็นทางการมายังประเทศไทยเพื่อขอให้หยุดกระบวนการเจรจากับสหรัฐอเมริกาผ่าน ยู เอส ที อาร์ ไปก่อนนะครับซึ่งถือว่าเป็นการส่งสัญญาณว่า สหรัฐอเมริกายังคงเอาเรื่องนี้เป็นเงื่อนไข เดี๋ยวสถานะของการเจรจาจึงเท่าเดิมครับคือหยุดเอาไว้และไม่มีการเจรจาเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นประเทศไทยต้องชี้แจงและทำความเข้าใจกับสหรัฐอเมริกาโดยยืนยันถึงหลักฐานที่มีอยู่ค่อนข้างชัดเจนดังนั้นตอนนี้อาจจะต้องรอดูท่าทีของสหรัฐอเมริกาอีกครั้งในเรื่องของการเจรจาทางภาษี สำหรับผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมที่ชัดเจนที่สุดนั่นคือการปะทะชายแดนได้นำไปสู่การอพยพผู้คนชาวไทยออกนอกพื้นที่หลายแสนคนในหลายจังหวัดที่มีเขตชายแดนติดต่อกันเพื่อป้องกันความเสียหายต่อชีวิตซึ่งการอพยพนี้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจชายแดนเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ ปัจจุบันตัวเลขการซื้อขายและการค้าขายกับชายแดนกัมพูชาลดลงมาเหลือเพียงแค่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า นั่นหมายความว่าการค้าขายได้หายไปถึงร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้า อีกทั้งตามสถิติของกรมศุลกากรสถานการณ์นี้เหมือนกับการปิดด่านเกือบจะถาวรแล้วซึ่งการปิดด่านที่ผ่านมาก็กระทบการซื้อขายกันต่อวันอยู่ที่ห้าร้อยล้านบาทนั่นเองครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ